มาครับนะก่อนอื่นเลยต้องขอกราบสวัสดีด้วยละกันนะครับมามีคนขอมาขอเกมสาวถ้ำหน่อยละกันนะครับกับ bet นะ bet 1 บาทนะครับค่อยๆเล่นไล่ bet ไปนะครับกับทุน300 บาทนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า bet 1 บาทนี้เราจะทำกำไรได้ไหมนะครับมาเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับเวลานี้ตอนนี้พี่นะใส่กันก่อนเลยละกันนะครับ50 หมุนนี้ครับนะซัดกันต่อซัดกันยาวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะทำกำไรได้ไหมนะครับมีคนขอมาจัดให้แล้วนะครับกับเกมสาวถ้ำนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับนะ ว่านะครับ scatter จะเข้าให้ไหมนะครับกับ bet 1 บาทนี้ครับนะจัดกันก่อนเลยละกันนะครับไม่รอช้า ใส่กันต่อซัดกันต่อสวยงามดอกนี้กับทุน300 บาทนี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะทำกำไรได้ไหมนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับดูไว้เป็นแนวทางได้เลยนะครับสายปั่นทั้งหลายนะครับมาดูไว้นะครับก่อนที่จะเล่นก่อนที่จะตามนะครับมาดูก่อนนะครับว่าเกมสาวถ้ำตอนนี้เวลานี้นะกับเฮียเสือนะครับมาเล่นให้ดูแล้วนะครับไหลนอกจ่ายครับนะแบบนี้กำไรมารอแล้ว41 บาท 50 สตางค์ครับ41 บาทนะครับ50 สตางค์ตอนนี้ไหลนอกเข้ามาแบบสวยๆใสๆอย่างนี้ นะครับใครทุนน้อยเข้ามาเล่นเข้ามาตามได้นะครับเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะมาไปกันต่อนะครับยังไม่จบนะกับ50 หมุนนี้ bet 1 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับที่ที่เฮียเล่นอยู่นี้นะครับฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ bet 1 บาทเราก็เล่นได้ทำกำไรได้นะครับมารองรับธนาคาร wallet นะครับนะธนาคาร wallet นะครับให้เลือกธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ไทยนะสาวถ้ำที่ขอมาเฮียจัดให้แล้วนะครับสำหรับคนน้อยนะครับอยากมีเงินกินอยากมีเงินใช้นะครับให้เข้ามาเล่นเข้ามาตามได้เล่นที่เดียวกันกับเฮียนะครับมีเงินกินมีเงินถอนสวยงามดอกนี้300 บาทตอนนี้มีกำไรมารอแล้วนะครับมาจะ300แล้วนะกำไรจะมาถึง300แล้วนะครับโอเคสวยงามครับนะใครจะทำกำไรเวลานี้ตอนนี้พี่นะให้มาเล่นให้มาตามได้นะครับเล่นด้วยกันกับเฮียนะครับบอกไว้เลยว่ามีเงินกินมีเงินใช้กันไปอย่างแน่นอน ไม่ต้องไปหยิบยืมใครนะครับเข้าสวยๆแบบนี้นะครับ220 บาทนะโอ้โหมาไม่เล่นไม่ตามไม่ได้แล้วนะครับไม่เล่นไม่ตามไม่ได้แล้วไหลจ่ายไหลแจกไหลแตกแบบนี้ครับนะไหลกันต่อนะครับซัดกันต่อเซตยอสู่ต่อแล้วครับนะโอ้โหมาดิ นะครับก็มาดิครับนะเวลานี้มาแล้วครับนะเกินสวยงามดอกนี้ นะครับหมุนฟรี10หมุนนี้ครับนะเข้าแบบสวยๆนะครับเข้าแบบสวยๆซัดกันต่อนะครับซัดกันต่อกันนำกันมานะครับกับเกมสาวถ้ำนี้นะ เซตหยอสูตรต่อซีหมอ2ห่อใส่ไข่กันไปแล้วนะ <laughs> มา5หมุนฟรีนี้เรามีกำไรนะครับเรามีกำไรทุน300 บาทนี้เราทำกำไรให้ได้อย่างแน่นอนนะครับมาสำหรับคนไหนสนใจเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับดูไว้เป็นแนวทางนะสำหรับคนน้อยนะครับจะเล่นจะทำกำไรให้มาเล่นให้มาตามได้นะครับ นะไปกันต่อนะครับนะสวยใสสไลเดอร์กันไปแบบนี้มาดิ เหลืออีก5หมุนฟรีนะครับเกมยังไม่จบนะครับเหลืออีก5หมุนฟรีนะครับซัดกันต่อนะฮะซัดกันต่อซัดกันยาวๆไปนะเกมยังไม่จบนะฮะตอนนี้มาดิเงินรางวัล super mega นะฮะมาซัดกันไปยาวๆนะครับใครจะทำกำไรเวลานี้อยากมีเงินกินอยากมีเงินใช้ไม่อยากไปหยิบยืมใครนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับสายปั่นทั้งหลายนะครับให้มาเล่นให้มาตามได้นะครับให้มาเล่นให้มาตามได้เลยนะครับสำหรับที่ที่เฮียเล่นอยู่นี้ฝากถอนนะครับไม่มีขั้นต่ำอย่างแน่นอนนะ bet 1 บาทเล่นได้ bet 1 บาทถอนได้นะครับรองรับทุกธนาคารนะครับระบบฝากถอนนะเป็นระบบฝากถอน auto นะครับสำหรับที่ที่เฮียเล่นอยู่นี้นะครับมาสวยงาม สรุปให้เฮียหน่อยว่าดอกนี้นะครับหมุนสุดท้ายนี้กำไรมาเท่าไหร่นะครับ กำไรมาเท่าไหร่นะครับมาคนขอมาเฮียจัดให้นะครับมีคนขอมาเฮียก็จัดให้นะครับไม่เคยขัดอยู่แล้วจัดให้กันตลอดนะครับโอ้สวยใส สวยใสซาไรเดอร์ครับนะดอกนี้เงินรางวัลนะครับมา189 บาท70